I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a
มาจากบ้านเหรอ
ครับ เอามาแล้วครับ เอามาแล้ว
เอามาแล้วแต่วันนี้ขาอ่อนไหมครับ
อยากเลือกสตั๊ดนะก็ลองใส่อะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ ใต้คลิป
And right on time.
บรรยากาศการอุ่นเครื่องวันนี้หนึ่งลูก
โหจะได้ assist อยู่แล้ว
นี่รถรถรถวิ่งเต็มมาแรงวันนี้มาแรง
ห้าสิบวะ อันนี้
เหนื่อย เอาละ
น้ำมืด
I'm far away from Earth and I wanna know if you exist.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอล วันนี้โค้ชชิตมีอุ่นเครื่องนะครับ ไปรวมกับทีมมิตรภาพนะครับ ทีมอาวุโสของมิตรภาพที่สนามคันที่ฟาร์มนะครับ ตรงกำแพงแสนหรือดอนตูมก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าเป็นสนามใหม่ที่ยังไม่เคยไปนะครับ เดี๋ยวเราไปอุ่นเครื่องกันในวันนี้นะครับ ก็เอ่อหลังจากที่ช่วงโควิดนะครับ หยุดพักมานาน เราก็ไปอุ่นเครื่องกันวันนี้วันเราเล่นไฟนะครับ แข่งหกโมงเย็น วันนี้อุ่นเครื่องด้วยกันสี่ทีมนะครับสี่ทีม quarter ละสามสิบก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะแต่จะเล่นได้สักกี่นาทีนะครับ เพราะว่าเราไม่เคยไม่ค่อยได้ซ้อมกันนะครับ ก็สนุกสนาน <laughs> ตามภาษามาพบปะพูดคุยกันมากกว่านะครับสำหรับบอลอาวุโสทั่วๆไปนะก็มาเจอกันนานๆทีจะเจอกันทีนะครับ ช่วงนี้ก็เงียบเหงานิดนึง เพราะว่าแมนยูฟอร์มตกนะครับ <laughs> นะพูดไม่ได้นะพูดพูดไปแล้วเดี๋ยวพวกถล่มหน้าเฟซนะครับ คันที่ฟาร์มนะครับที่เราจะไปเตะนะก็เป็นลักษณะคล้ายๆรีสอร์ทนะครับ ซึ่งผมไป search ดูนะครับเป็นมีสนามบอลด้วยแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับ ใครที่จะมาเที่ยวก็ยินดีต้อนรับนะครับ ที่คันที่ฟาร์มได้นะครับ ครับวันนี้ไปอุ่นเครื่องก็มาถ่ายทำวันนี้ยังไม่มีคอนเทนต์อะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้างานว่าจะมีคอนเทนต์อะไรมานำเสนอให้กับหนูๆน้องๆที่ติดตามช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะวันนี้คิดอะไรไม่ออกนะครับ มีแต่อุ่นเครื่องกับเตะบอลอย่างเดียวตอนนี้นะครับ หนูๆน้องๆนะครับ หรือว่าท่านใดที่ติดตามช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลนะครับ อยากให้โค้ชชิตทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับฟุตบอลก็ยินดีนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับที่ใต้คลิปนะครับ ยินดีที่จะนำคอนเทนต์ที่นำเสนอมาอ่าได้มาถ่ายทำแล้วก็นำเสนอให้กับหนูๆน้องๆนะครับ ยินดีครับ ครับตอนนี้เราก็ถึงสนาม นะครับคันทรีฟาร์ม นะครับเลยวัดดอนทองเลยบ้านดอนทองมาประมาณสัก สองสามกิโลได้นะครับอยู่ซ้ายมือ นะเดี๋ยวเราไปพอดีมีทีมกำลังลงสนามอยู่พอดีเดี๋ยวเราไปไปดูกันนะครับแล้วเราก็เตรียมของไปเลยนะฮะเตรียมสตั๊ดเตรียมถุงเท้าไปเลย นะแล้วก็ ไปเตรียมความพร้อมอุ่นเครื่องหกโมงเย็นวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ได้รู้กันว่า แหมแล้วเตะมืดจะด้วยเราจะได้ไปต่อกันไหม <laughs> นะ ก็ คนอื่นน่าจะกำลังเดินทางตามเรามานะครับ ก็เข้ามาแล้วมี มีฟาร์มแกะฟาร์มแพะด้วยนะครับแล้วก็มีรีสอร์ท นะครับ นะเป็น คันทรีฟาร์มผมก็ยังไม่เคยมานะอยู่ใกล้ๆบ้านแต่ยังไม่เคยมานะมีนาด้วยนะครับมีแปลงแปลงนาด้วย นะครับนี่แปลงนา นะก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับ เศรษฐกิจพอเพียงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะก็น่าจะคล้ายๆกัน เดินตามรอยพ่อนะครับ วันนี้สี่ทีม จะไหวหรือเปล่าตากล้องเป็นไง สู้ <laughs> ตากล้องบอกสู้นะครับ นะก็ลองมาเที่ยวกันได้นะครับที่คันทรีฟาร์ม นะครับ น่าจะไม่ไกลกรุงเทพเท่าไหร่นะ ลองลองมาชมบรรยากาศดูก็น่าเที่ยวดีเหมือนกันนะครับมีร้านกาแฟมีคาเฟ่ มีฟาร์มมีสนามบอล นะครับไปทางไหนเรา มีแยก ก็ถึงสนามแล้วนะครับเดี๋ยวเราอุ่น รอพวกมาให้ครบก่อนแล้วค่อยอุ่นเครื่องกันนะครับนี่ ก็มีทีมกำลังลงสนามอยู่นะครับ แล้วก็บรรยากาศดีนะครับลองมาเที่ยวกันที่คันทรีฟาร์ม นะครับอำเภออำเภออะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ดอนตูมหรือกำแพงแสนนี่แหละครับแต่มันเข้าได้สองทางระหว่างกำแพงแสนกับดอนตูมนะครับก็ มาเที่ยวกันได้มีสนามบอลสวยๆนะครับหญ้าเนียนๆบรรยากาศ น่าน่าเที่ยวมากเลยนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ นะของนครปฐม นะครับก็มีม้ามีแพะนะครับแล้วก็มี อ่ารถ นะครับรถเก่าๆเป็นแนวสไตล์คันที่คันที่นะคล้ายๆ อ่าวินเทจนะครับก็มีรถเก่าๆมี เอ่อของเก่าๆนะครับน่าเที่ยวนะครับน่าเที่ยวแล้วก็ที่สำคัญเรามาเตะบอลแล้วเราก็มาเที่ยวด้วยนะได้บรรยากาศดี นะครับ ครับก็ถึงสนามแล้วไม่มีคอนเทนต์อะไรนะครับผมก็เลย จะมาแนะนำ นะครับแนะนำการเลือกพื้นสตั๊ดนะครับในการ เตะสนามฟุตบอล อของพื้นสนามต่างๆนะครับรองเท้าสตั๊ดนะครับที่หนูๆน้องๆ ใส่หรือว่าผู้ที่ติดตามช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลนะครับ พื้นสตั๊ดโดยทั่วไปนะครับจะมี อยู่ส่วนใหญ่จะมีอยู่สี่ประมาณสี่ประเภทนะครับอันนี้จากประสบการณ์ของตัวผมเองนะครับไม่ได้ไม่ได้มีความรู้อะไรนะครับถ้าผิดถูกประการใดก็ต้องก็ต้องขออภัยผู้ที่ติดตามด้วยนะครับผู้ที่รับชมช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลด้วยนะครับ ก็พื้นสตั๊ดนะครับโดยทั่วไปอย่างของผมอันนี้นะครับคู่นี้นะอ่า Predator X ยี่สิบจุดหนึ่ง นะครับพื้นก็จะเป็น เอฟ จี นะครับเป็นพื้น เอฟ จี นะโดยทั่วทั่วไปรองเท้าสตั๊ดเนี่ยจะมีพื้น เอช จี นะครับพื้น เอฟ จี นะครับพื้น เอช จี แล้วก็พื้น เอ จี นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกร้อยปุ่ม นะครับอันนี้จากประสบการณ์ที่ผมเคยสัมผัสมากับตัวนะผมก็ยี่ห้อสตั๊ดมีเยอะแยะมากมายนะครับให้เลือกใส่ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของ เท้าแต่ละคนนะครับว่าจะใส่รองเท้าสตั๊ดแบบไหน นะครับ พื้น เอช จี นะครับพื้น เอช จี นี้ส่วนใหญ่จะเป็นปุ่มเหล็กถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้จะมีแค่หกปุ่มนะครับเป็นปุ่มเหล็กผสมกับปุ่ม พลาสติกธรรมดานะครับเป็นปุ่มผสมเหมาะกับสำหรับ เล่นในสนามที่มีพื้นหญ้านุ่ม นะครับนุ่มหรือว่าแฉะนะทุกคนจะสังเกต นะครับว่าถ้าสนามหญ้าฝนตกนะส่วนใหญ่นักฟุตบอลจะใส่พื้น เอช จี นะครับ เอช จี จะมีปุ่มเหล็กผสมอยู่ นะครับส่วนอีกพื้นหนึ่งคือพื้น เอฟ จี เอฟ จี นี่แบบนี้เลยครับ นะพื้น เอฟ จี จะเป็นแบบของผมเหมาะสำหรับพื้นสนามทั่วไปในประเทศไทย นะครับนะพื้นทั่วไปนะ เอ่อ ก็อย่างสนามหญ้าในไทยลีกทุกสนามนะครับถ้านักฟุตบอลไทยลีกถ้าลงไปเตะส่วนใหญ่ก็จะใส่ใช้พื้น เอฟ จี นะครับ เอฟ จี จำไว้นะครับ ส่วนอีกพื้นอีกประเภทหนึ่งก็คือพื้น เอ่อ เอช จี นะครับ เอช จี เนี่ย ก็เหมาะกับสนาม พื้นสนามที่ค่อนข้างจะแข็งขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับนะอย่างสนามบ้านเราสนามดินนะครับหรือว่าสนามอะไรที่หญ้าน้อยๆอย่างนั้นที่เป็นพื้นแข็งๆนะครับอ่าพื้น เอช จี นะครับก็จะเหมาะ นะครับ ครับก็พื้นอีก ประเภทหนึ่งก็คือพื้น เอ จี นะครับพื้น เอ จี เนี่ยจะเหมาะกับ การเตะในสนามหญ้าเทียมนะครับหญ้าเทียมเนี่ยพื้นพื้นข้างล่างเขาค่อนข้างจะแข็งนะครับแต่ไปเจอบางที่สนามหญ้าเทียมก็นุ่มนะครับแต่พื้น เอ จี เนี่ยเหมาะกับหญ้าเทียมนะครับเหมาะกับหญ้าเทียมมากที่สุดนะส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือร้อยปุ่ม นะร้อยปุ่มก็เหมาะกับ หญ้าเทียมหรือว่าสนามที่มันพื้นแข็งๆนะครับอันนี้จากประสบการณ์โดยตรงของผมนะครับถ้าหนูๆน้องๆ อยาก เลือกสตั๊ดพื้นแบบไหน นะครับในการใส่ลงไปเล่นเหมาะกับพื้นสนามไหนนะก็ลองดูได้นะครับตามข้อมูลที่โค้ชชิตได้ให้ความรู้ในวันนี้นะครับคอนเทนต์ในวันนี้ นะก็ฝาก ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไร นะครับก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับใต้คลิป นะครับยินดีนะครับยินดีตอบกับทุกๆเรื่อง นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลนะครับที่ นำคอนเทนต์ต่างๆนะครับมานำเสนอให้กับ ผู้ที่รักฟุตบอลนะครับชื่นชอบฟุตบอลนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอล
ข้าวขนาดนี้เขายังไม่มีใครแซว
ว่าไงครับเมียว่าไง
เลิกเลิกยัง
อ่ะ
เลิกแล้วเลิกแล้ว
เลิกอะไร
เลิกเลิกเลิกเที่ยวเลิกนวดเลิกทุกอย่าง
แหม
<laughs>
ที่เมียไม่อยู่มึงชวนกูไปให้ยิกยิกยิก
นี่ครับ
โอ้ยเหี้ยวันนี้เมียมาพูดอย่างงี้ ทีเมียไม่มามึงพูด
ฮะ
ปอเฮ้อะสุ่มกันจังไฟอ่ะ
อย่าง
เอาวันนี้เอาหอยมาขายป่ะครับ
หอยหมด
แล้วไอ้เหี้ยกลับไป
โอ้กูอยากกินหอยนางรมยังไม่เอามา
หอยหอยหมดหอยหมด
ฮะ
หอยหมด
หอยหมด เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศกัน ไอ้มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึง
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยที่ตัวท็อปเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ซื้อเลยร้อยหนึ่งอ่ะ มาซื้อเลยร้อยหนึ่งเนี่ย ซื้อร้อยหนึ่งเลย ใช่
ผ่านคลิปเต็งหนึ่งไงจะเขาชนะแล้วนะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
สี่ศูนย์เต็งหนึ่งชนะสี่
ว่าวันนี้เอาเมียมาไหมครับ
เอามาครับ
สองที่ครับ
ฮะ
รักเมียรักเมีย
รักเมีย
ครับ
รักเมียไปนวดครับ
เอาเมียมาจากเอาเมียมาจากที่ไหน
ชอบรักครับไอ้ตัวเนี้ยชอบรัก
มาจากบ้านนะครับ
อ๋อ
ไอ้ตัวเนี้ยรักเมียมากครับไอ้ตัวเนี้ย
เอามาจากบ้านเหรอ
ครับเอามาแล้วครับเอามาแล้ว
เอามาแล้วแต่วันนี้ขาอ่อนไหมครับ
ก็เอามาแล้วครับเอามาแล้วครับคิดดูอ่ะคิดดูว่ามันอ่อนไหมคิดดู นู่นเมียอยู่นู่นซูมไปด้วย
เออ อะนะ วันนี้ไหวไหมครับ
ผมเอามาแล้วครับ
เอามาแล้ว เอาอะไรมา
เอาเมียมาแล้วครับ
ส, สมชายกี่กลมแล้ววันนี้
ครับทำมาน้อยเลยครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูลงก่อนเลยนะครับเดี๋ยวทำทำทำหลบหน้าทำหลบหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออ ก็สนุกสนานนะครับตามภาษาฟุตบอลอาวุโส นะครับ
หนียุงก่อนแล้วกู
นี่ครับ
ครับ
ตัวตั้งตัวตีทีมมิตรภาพซัดมาแล้วกี่กี่กี่กระป๋องครับ
ยังแม่
ยังเหรอ
ยัง เห็นเราเป็นคนขี้เหล้าเหรอยัง
เป็นไงบ้างครับ
หนึ่งลูกครับ
บรรยากาศการอุ่นเครื่องวันนี้หนึ่งลูก
ยิงออกอ่ะยิงออก
ฮะเป็นไงเฮ้ย
อ๋อ
เป็นไง
โอ้ยังไหวยังไหวเอาหน่อย
เป็นไงบ้างครับโอ้โหจะได้
โอ้ย
assist อยู่แล้ว
นี่รถรถรถวิ่งเติมมาแรงวันนี้มาแรง
ว่า วันนี้ ว่าที่เจ้าบ่าว โดนแน่
เมีย
นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับ นะ ของการลงทีมวันนี้อุ่นเครื่องครับที่สนามคันที่ฟาร์มนะครับ นะก็ขอบคุณทีม ดี เอ็น เอ นะครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับก็ลงทีมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับบอลสิบเอ็ดคนโอ้โหไม่ไหวนะ ก็ ฝากรับชมและติดตามช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลด้วยนะครับโอ้วันนี้ยิงไปหนึ่งประตูนะครับพร้อมกับสังเวยสตั๊ด <laughs> อ่าแต่แล้วนะฮะสตั๊ด นะครับ เอฟ ซี คนไหนจะซื้อให้ก็ยินดีนะครับ <laughs> สตั๊ดคู่ใหม่เดี๋ยวสนามหน้าเราจะไปอุ่นเครื่องกันที่ไหนนะครับฝากรับชมและติดตามช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลด้วยนะครับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ